มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มกินแซวเด้อนี่ แจ่วก็มี อืม คัก คักขนาดหน่วยกะงามกำลังตึงพี่น้องเอ้ยหมักแซวก็ได้มา เป็นพุ่มเป็นพัวอยู่หมักแซวพี่สั่งมางามแต่นี่ อืม มามาอยู่ใกล้คลองเลยล่ะ อืม แซ่บๆน้ำสาเตเด้อ เฮ็ดเวียกไปกินมักส้มไปพี่น้องเอ้ยฟังเพลงไปจากแม่นมันมีความสุขคักหลายนี่ โน้น กิ่งนะแห้งสิเป็นตาหักอยู่ไปดีพ่อแม่พี่น้องมามาพี่น้องมา มากินส้มกินแซวก็สาเตมากแซวเจียวปลาแดกเด้อ <laughs> เจียวปลาแดกกับพี่น้องนี่เจียวปลาแดก อืมสเตกับอืมถือน้ำนอกกล้องก็ได้ นี่ หมากแซว กินคาต้นพี่น้องเอ้ยของมันแซ่บเนาะ อืม กินรอบบ่ายสิลงงานแล้วกินหมากแซว มามา หยุดปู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 อืม อืม แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง นี่แหละ อาหารรอบบ่ายเฮา อืม หลายขนาด หน่วยนี้ได้ตึง ไม่อย่างกินมัน เอาอีกหน่วยนึง ชิมชิมหน่วยนี้ <laughs> อืมน้ำจิ้มก็ได้พี่น้องเอ้ยปู ยั่วยั่ว อืม อืม ดกคักขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่สวน อยู่สวนคือเก่า ลงงานแล้วก็กินส้มก่อนแล้วจังสิลงงาน อืม อืมแซ่บหลาย หลายคักเอาให้พี่น้องเอ้ย
นะคะสามเพลงต่อเนื่องกันเลยกับหนุ่มมิเตอร์ค่ะน้องไม่เคย
อืม
สารสารสินนะคะขอบใจเนื้อและเสถียรทำมือค่ะอยู่ที่ไหนก็เหงาได้สามเพลงกับการเริ่มต้นดูแลคุณสุขภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์ทักทายพูดคุยกันได้เลยนะ